วัดตามปกติผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นได้เล่าสืบกันมาว่าวัดเมืองกืดเท่านั้น ปกครองกันด้วยเจ้าเมือง สมัยนั้น เจ้าเมืองที่ปกครองวัดเมืองกืดนั้นก็คือขุนกืดคีรีวงศ์ ได้เป็นเจ้าเมืองณสถานที่วัดเมืองกืดเท่านั้น สมัยก่อนเปิ้นฮ้องบ้านเมืองกืดนี้เป็นว่าบ้านเมืองงืด และแต่ต่อมา ก็หลายร้อยปีขึ้นมา เปิ้นก็เลยเปลี่ยนกันเป็นเมืองกืด ตอนที่ว่าเป็นเมืองงืดนั้นสมัยก่อนนั้น เปิ้นเล่ากันไว้ว่ามีจ้างสามสิบกว่าเชือก ลงดอย จากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งแม่น้ำกืด แล้วจ้างสามสิบกว่าเชือกนั้น ก็ได้ถลายลงแม่น้ำกืดไป พอดีแล้ว ควานของจ้างก็ได้ไปตวยหา ไปตามหาจ้าง พอจ้างลงแม่น้ำกืดนั้นไป น้ำก็ได้พัดเอาจ้างสามสิบกว่าเชือกนั้นเข้าไปลงในน้ำแม่กืดก็เลยหายไป ก็เลยตั้งแต่นั้นมาเปิ้นก็เลยว่าเป็นบ้านงืดจ้าง เอาเป็นเป็นบ้านงืดจ้างนานมานานมากลับเปลี่ยนมาเป็นบ้านเมืองกืดก็เลยตอนนี้เป็นบ้านเมืองกืดไปเหียสมัยก่อนเปิ้นฮ้องบ้านกืดจ้างก็คืองืดจ้าง งืดนี่ก็คือหมายความว่าอาแปลกอ่ะถ้าเป็นภาษากลางก็ว่าแปลกจ้างมันลงมานี่อ่ามันหายไปไหน อ่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นงืดอยู่อ่า เวลาน้ำ ทะลักออกมาน้ำนองใหญ่นองหลวงมาจะมีไม้สูงไหลเข้ามาที่หูถ้ำนี้ไม้ก็จะหายไปเลยก็เลยเปลี่ยน งืดจ้าง ต่อมามันได้เป็นบ้านเมืองกืด ทุกวันนี้คนเฮาบ้านเฮาเมืองเฮาเพิ่นก็ฮ้องเป็นว่าบ้านเมืองกืดไปเหีย บ้านเมืองกืดนั้นสมัยก่อนก็คงจะสร้างบ้านสร้างเมืองไว้โดยจ่ายเจื้อ ลัวะหรือว่าลื้อที่อยู่วัดเมืองกืดเฮา ต่อมา เมินมาแล้วเพิ่นก็เลยเรียกกันว่าเป็นบ้านเมืองกืดไปเหีย